มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี เป็นสถาบันอุดมศึกษา ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินี ทรงพระราชทานให้กระทรวงศึกษาธิการเพื่อจัดตั้งเป็นวิทยาลัยครูจันทบุรี ตราศักดิเดช ซึ่งเป็นตราประจำพระองค์ของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ให้เป็นตราของมหาวิทยาลัย และใช้สีชมพูเขียวเป็นสีของมหาวิทยาลัย สีเขียว หมายถึงความเจริญงอกงามและเป็นสีประจำวันพุธ ซึ่งเป็นวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด สีชมพู หมายถึงความเมตตากรุณาสุภาพอ่อนโยน นับเป็นคุณธรรมสำคัญของผู้เป็นครู และเป็นสีประจำวันอังคาร ซึ่งเป็นวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี ปัจจุบัน มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี มีคณะด้วยกัน สิบ คณะ ดังนี้ คณะครุศาสตร์ คณะเทคโนโลยีการเกษตร คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการ คณะวิทยาศาสตร์ คณะนิเทศศาสตร์ คณะวิทยาการคอมพิวเตอร์ คณะนิติศาสตร์ คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม และคณะพยาบาลศาสตร์ สถานที่สำคัญของมหาวิทยาลัยอีกหนึ่งสถานที่ก็คือ วังสวนบ้านแก้ว ตั้งอยู่ที่จังหวัดจันทบุรี เป็นพระราชฐานของสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี วังสวนบ้านแก้ว มีทัศนียภาพที่สวยงาม มีลำคลองบ้านแก้วไหลพาดผ่าน มีทิวทัศน์พันไม้ สนามกอล์ฟที่สวยงาม สิ่งที่น่าสนใจในบริเวณวังสวนบ้านแก้ว มีตามภาพดังนี้ มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี เป็นมหาวิทยาลัยที่มีความเป็นเอกลักษณ์ และเป็นสถาบันที่สร้างบุคลากรที่ดีไปสู่สังคม และหวังว่า มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี จะทำให้ที่นี่เปรียบเสมือนบ้านของทุกคน